ติดตั้งรีโมทกันขโมยนะครับ Honda Civic ES นะครับ สั่งล็อกนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบพับนะครับ กัดดอกให้เรียบร้อยนะครับ สอบสตาร์ทนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันของรีโมทกันขโมยนะครับ สั่งล็อกคลายล็อก แล้วก็เหยียบเบรกล็อกนะครับแล้วเครื่องคลายล็อกให้นะครับ สั่งล็อกนะครับ คลายล็อกนะครับ ล็อกเงียบนะครับ คลายล็อกก็จะไม่มีเสียงนะครับ สั่งล็อกนะครับ นี่เป็นกุญแจแบบพับนะครับ สั่งเรียกรถก็ได้นะครับ กดล็อกซ้ำหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นเรียกรถนะครับ โอเคครับร้านช่างกล้านะครับ